ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหนิงนีน่ามาแล้วนะคะ แหมวันนี้เนี่ยแบบโอ้โห บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ครูหนิงอยู่ที่คอนโดริมน้ำนะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยมากเลยอะ่ะ ก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบอยากจะเอาวิวเนี่ยมาฝากทุกคนนะ ให้ทุกคนได้เห็น ไหนดูวิวหน่อยสิ สวยไหมสวยไหม ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะโหบรรยากาศดีมากเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยแบบว่าพระอาทิตย์กำลังตกนะ วันนี้เนี่ยนะคะครูหนิงอยากจะมาให้เรียกว่าเอาความลับมาแชร์ให้ฟังว่าคนที่ทำธุรกิจแล้วแบบเจ๊งนะ แล้วเขาสามารถแบบกลับมารวยเป็น100 ล้านได้อะภายในปีเดียวอะเขาทำยังไง อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมสวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่สายสวัสดีค่ะ คุณแมว คุณแมว แม่ตาแมว คุณแม่ตาแมว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ช่วยกันแชร์ก่อน เพราะว่าวันนี้นะคะครูหนิงนะจะมีความลับมาให้ว่าเอ้ยคนที่ทำธุรกิจเราเจ๊งเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วยว่า พอดีว่าครูหนิงมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาทำธุรกิจ แล้วก็แบบตอนแรกคือธุรกิจเขาก็ลุ่มๆดอนๆแล้วพอสุดท้ายเขาก็เจ๊ง แต่พอเจ๊งแล้วเนี่ย เขาทำอะไรถึงได้สามารถพลิกฟื้นกลับมารวยได้ภายใน1 ปี อยากรู้ไหม อยากรู้ช่วยกันแชร์ก่อนนะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังแชร์ในวันนี้เนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเราที่แบบทำธุรกิจนะเยอะมากๆ คือหลายๆคนนะทำธุรกิจนะแล้วก็เหนื่อย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ทำธุรกิจแล้วคุณเหนื่อย แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันแบบมัน burnout อ่ะมัน burnout ก็คือเหมือนมันเหนื่อยเนอะแล้วมันก็แบบไปไม่ถูกแบบไม่รวยสักทีนึงแล้วที่สำคัญก็คือแบบสุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็เหนื่อย คนทำธุรกิจอะมักจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าคุณมาผิดทางละ เดี๋ยววันนี้คุณหนิงจะบอกให้ฟังว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อที่ให้ ธุรกิจเนี่ยมันจะต้อง serve lifestyle เรา คือธุรกิจอะมันจะต้องแบบ มันจะต้องทำให้ตัวเรามีความสุขมันต้องทำให้ตัวเราแบบสามารถรวยได้โอ้สวัสดีค่ะ คนเข้ามาเยอะมากเลยคุณบิ๊กบางแคคุณโอบุญตา คุณยักษ์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วใครที่เข้ามาเนี่ยฝากแชร์ด้วยนะคะ สิ่งที่ครูหนิงนีน่านะ ครูหนิงเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน ตัวครูหนิงนะคะเป็นเจ้าของเอเจนซี่เป็นเจ้าของ digital agency ก็คือรับทำการตลาดออนไลน์นะให้พวกแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ อะไรอะกูลิโกะขนมกูลิโกะหรือว่าเป็นพวก สบู่แพรอทมีใครเคยใช้มั่งแพรอทแล้วก็ พวกเนสเล่หรือว่าเดอะพิซซ่าคัมพานีเนี่ยทุกคนน่าจะเคยกินนะเดอะพิซซ่าคัมพานีสเวนเซ่นเบอร์เกอร์คิงอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือเป็นลูกค้าของครูหนิง ตัวครูหนิงเนี่ยพอครูหนิงมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เราก็โอ้โหตอนช่วงแรกเนี่ยนะช่วงแบบว่า 2-3 ปีแรกที่ครูหนิงทำธุรกิจนะครูหนิงก็ยังทำธุรกิจแบบโคตรเหนื่อยอะคือเรียกว่าเหมือนทุกๆคนที่ทำธุรกิจอะคือทำแบบโคตรเหนื่อยแล้วก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำคือเข้าออฟฟิศเนี่ยเป็นคนแรกแล้วก็ ออกจากออฟฟิศเนี่ยเป็นคนสุดท้ายก็คือบางวันเนี่ยนะก็คือแบบทำงานจนถึงแบบตี 2ตี 3แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็เหนื่อยสุดๆที่สำคัญก็คือเหนื่อยสุดๆไม่พอแล้วแถมยังแบบยังไม่ค่อยมีกำไรอีกอะคือไม่ได้ตังค์อีกต่างหากแล้ววันๆก็ต้องมานั่งแบบเป็นห่วงเรื่องแบบหมุนเงินเพื่อจะจ่ายเงินเดือนลูกน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ครูหนิงจะเอาความลับมาบอกเลยว่าถ้าคุณทำธุรกิจอยู่ไม่ว่าคุณธุรกิจของคุณจะเป็นธุรกิจใหญ่หรือเป็นธุรกิจเล็กก็ตามนะแต่ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยอันเนี้ยฟันธงได้เลยว่ามาผิดทางเพราะตัวครูหนิงเคยเป็นอย่างนั้นครูหนิงเนี่ยเคยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้ทำธุรกิจแล้วโคตรเหนื่อยแล้วก็แบบ คือเหนื่อยซะจนแบบว่าอยากจะเลิกเลิกทำไปเลยอ่ะแล้วก็เราก็อยากจะรวยใช่ไหมคนที่ทำธุรกิจก็อยากรวยอยากมีตังค์แต่ว่าตอนนั้นนะครูหนิงก็ทำธุรกิจเราก็ไม่รวยสักที อันเนี้ยจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเลยนะว่าเพื่อนของครูหนิงเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเขาก็ทำธุรกิจปีหนึ่งก็คือเป็นหลักแบบหลัก10 ล้านอ่ะคือหลัก10 ล้านก็เหมือนขายได้เดือนนึงประมาณแบบล้าน2 ล้านอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนจะเยอะนะแต่ว่ากำไรเขาอะน้อยมากคือกำไรเขานะแบบ น้อยมากอ่ะคือแบบอาจจะสักประมาณแบบ 5% 10% ก็คือในปีปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเขาก็คือมัวแต่แบบเหนื่อยกับการแบบหมุนเงินเหนื่อยกับการที่แบบว่าเฮ้ยจะต้องหมุนเงินยังไงมาซื้อสต็อกสินค้าหมุนเงินยังไงเพื่อจะมา จ่ายเงินเดือนลูกน้องอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือบอกได้เลยว่ามาผิดทางแต่ว่ามันมีความลับอยู่ข้อหนึ่งที่ครูหนิงจะมาเล่าให้ฟังนะว่าสิ่งที่เพื่อนของครูหนิงทำซึ่งพอเขามาปรึกษาครูหนิงเนี่ยแล้วครูหนิงก็แนะนำเขาไปว่าอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยนะคะอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องจำเอาไว้เลยข้อแรกข้อที่1ก็คือ ธุรกิจเนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราหมายความว่าไง คือบางคนน่ะเวลาเราทำธุรกิจอ่ะเราอ่ะจะแบบว่าเหมือนกับทำอะไรก็ได้อ่ะคือทำอะไรก็ได้ที่ขอให้ได้ตังค์ถูกปะพอเราทำอะไรก็ได้ที่มันขอให้ได้ตังค์เนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็คือจะวิ่งหาเงินเราก็จะวิ่ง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 หาเงินอย่างเดียวแล้วก็เงินก็ไม่ได้ความสุขก็ไม่ได้สุขภาพก็แย่ หลายๆคนก็มักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อสมมติว่าคุณอ่ะตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณจะเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้ง คุณจะบอกว่าสมมุติคุณอยากจะทำงานอยู่บ้านคุณอยากจะแบบ work from home อย่างเงี้ยคุณเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่เวลาทำออนไลน์ก็เหมือนกันพอทำออนไลน์เนี่ยอาจจะทำอยู่บ้านก็จริงแต่ว่าก็คือยังแบบเหมือนยังทำทั้งวันทั้งคืนอ่ะบางคนอยู่บ้านทำอยู่บ้านก็จริงแต่ก็คือเหนื่อยทำทั้งวันทั้งคืนไอ้พวกเนี้ยคือมาผิดทางหมดเลยนะธุรกิจที่ดีเนี่ยนะมันควรจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็ธุรกิจที่ดีเนี่ยมันควรที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยทำแล้วแบบมีความสุข อ่ะแล้วตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะงงว่าเอ้าแล้วเราจะทำอะไรอ่ะธุรกิจที่แบบทำให้มันดีทำให้มันมีความสุข อันเนี้ยให้อีกข้อนึงเลยข้อที่2นะก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยนะถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณต้องเข้าสู่โลกออนไลน์ ต้องเข้าสู่โลกออนไลน์ สมมุติว่าคุณมีหน้าร้านยกตัวอย่างเช่นลูกค้าของคุณหนิงเนี่ยนะเขามีร้านขายขนมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย พอเขามีร้านขายขนมเนี่ยนะเชื่อไหมว่าแบบเขาเปิดร้านขายขนมมา18ปีนะแล้วแบบว่าพนักงานของเขาเนี่ยจะต้องแบบตีแป้งอ่ะกวนแป้งคือเขาขายขนมไงเขาจะต้องกวนแป้งหรือตีแป้งเนี่ยคือทำอย่างนี้มาแล้ว18ปีอ่ะคือเรียกว่าแบบพนักงานนี่คือไหลหลุดมาแล้วหลายคน <laughs> อันเนี้ยคือมันแบบว่าเฮ้ยมันงานหนักมากคือมันกลายเป็นแบบพอเวลาที่เราขายดีแล้วเราก็งานหนักแต่พอเวลาที่มันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้างในลึกๆของเราอะเราจะ burnout หมายความว่าอะไรคือเราจะรู้สึกเหนื่อยอะมันจะถึงจุดหนึ่งที่เราจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วอะไม่เอาแล้วได้ไหมแบบธุรกิจแบบโอ้โหถ้าเราจะต้องตื่นตีสี่มาทุกวันแล้วจะต้องมาตีแป้งมากวนแป้งทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยคุณก็จะรู้สึกไม่ดีคุณก็จะรู้สึกแบบลึกๆอะเราอะจะมีความรู้สึกว่าเราอะอยากจะแบบโหยหาการพักผ่อน แล้วคุณเชื่อไหมว่าเวลาที่ตัวคุณเนี่ยรู้สึกโหยหาการพักผ่อนคุณบอกตัวเองว่าเฮ้ยคุณอยากพักจังเลยอยากพักจังเลยอยากพักจังเลยเวลาที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ยเรากำลังดึงดูด เรากำลังใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะทุกคนเรากำลังดึงดูดเรื่องอะไรรู้ไหมเรากำลังดึงดูดเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้เราพัก ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบยกตัวอย่างเช่นอย่างเพื่อนของคุณหนิงอะพอเวลาที่เขาดึงดูดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเขาอยากพักเขาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทำงานแบบเขาไม่ไหวแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สบายพอเขาไม่สบายเนี่ยเขาก็เป็นโรคแบบชนิดที่แบบว่าหมอเนี่ยฟันธงว่าแบบอาจจะไม่หายอย่างเงี้ยเพราะเนื่องจากว่าข้างในลึกๆของเราอะเรามีความรู้สึกว่าเรา burnout เราไม่ไหวแล้วกับธุรกิจนี้อันเนี้ยเพราะฉะนั้นมันถึงได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะที่แบบเป็นข้อแรกเลยที่จะให้วันนี้ก็คือว่า คุณต้องเอาไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณน่ะอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนอยากจะมีชีวิตแบบไหนคุณอยากจะอยู่ที่จังหวัดไหนคุณอยากจะทำงานอยู่กับบ้านไหมหรือว่าบางคนอาจจะ อยากจะมีร้านค้าไหมหรือว่าบางคนอยากจะมีธุรกิจแบบมีหน้าร้านมีออฟฟิศไหมหรือว่าไม่คุณอยากจะทำงานอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยหรือคุณอยากจะแบบเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยวันหนึ่งคุณอาจจะอยากทำงานแค่ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะ มีตั้งหลายคนอย่างของธุรกิจของคุณหนิงเองก็เหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟังของคุณหนิงนะที่บอกเมื่อก่อนนะคุณหนิงทำงานถึงหามรุ่งหามค่ำเชื่อไหมว่าคุณหนิงนะวันที่คลอดลูกตัวเองอะ พอวันที่คลอดลูกตัวเองนะคือเรียกว่าไปโรงพยาบาลยังไปพร้อมคอมพิวเตอร์เลย <laughs> ไปพร้อมโน้ตบุ๊กเพราะว่าแบบคือวันนั้นยังบอกว่ามันเป็นช่วงสิ้นเดือนไงพอดีคุณหนิงคลอดลูกก่อนกำหนดพอแบบว่ากำลังจะคลอดลูกเนี่ยนะในใจยังแบบว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำจ่ายเงินเดือนลูกน้องเลยว่ะแต่ลูกก็จะคลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นขนาดนั้นแล้วคุณหนิงก็เคยทำงานจนถึงขั้นที่แบบว่าเหมือนล้มแบบโชคดีที่ไม่หัวฟาดพื้นแต่ก็คือล้มอ่ะล้มแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเข้าโรงพยาบาลไปหลายวันเพราะเนื่องจากว่ามันเหมือนแบบสมองเราไม่ได้พักอ่ะ อันเนี้ยมันคือเหมือนกับธุรกิจอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา แต่ว่าสิ่งที่คุณควรจะทำนะ คือคุณควรจะเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่างแรกเอาไลฟ์สไตล์เป็นที่ตั้ง ถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะทำงานแบบไหน อยากจะทำงานอยู่ที่ไหนไลฟ์สไตล์ของคุณอยากจะเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นนะ ตัวคุณเนี่ยจะมีไอเดียในการที่บอกว่า เฮ้ยคุณควรจะทำธุรกิจอะไรดี สมมุติว่าโจทย์ของคุณก็คือว่าคุณอยากจะทำงานแค่วันหนึ่ง2-3 ชั่วโมง แล้วนอกนั้นคุณจะไปรับไปส่งลูก หรือว่านอกนั้นคุณจะไปออกกำลังกาย หรือว่าคุณอยากจะนอนดูทีวีอยู่บ้านอะไรเงี้ย สมมุติคุณเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วนะ เสร็จแล้วแล้วคุณก็แล้วหลังจากนั้นนะคุณก็ลองนึกดูว่าเฮ้ยมันมีไหมอ่ะคนที่เขาเคยทำแบบนี้ แล้วเขาประสบความสำเร็จ อย่างกรณีของเพื่อนคุณหนิงนะ เพื่อนของคุณหนิงเนี่ยทำธุรกิจจนแบบไม่สบายล้มป่วยเข้าโรงพยาบาล อันนี้เหมือนกันคือทำจน burnout เลยอ่ะจนแบบไม่สบาย แล้วก็พอเขาไม่สบายเนี่ยธุรกิจเขาก็เจ๊ง เพราะเนื่องจากว่าตัวเขาอ่ะเป็นตัวหลักในการทำธุรกิจ ทีเนี้ยพอหลังจากที่เขามาปรึกษาคุณหนิงนะเขาเอาไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเขาจะทำธุรกิจที่ ให้เขาอะทำงานแค่อาทิตย์หนึ่งอะ3 วันพอ อาทิตย์หนึ่งมี7 วันใช่ป่ะสัปดาห์หนึ่งมี7 วันเขาบอกว่าเขาตัดสินใจละว่าเขาอยากจะทำแบบ 3-4 วัน แล้วเขาอยากจะหยุดประมาณ 2-3 วันนะต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยพอหลังจากที่อ่ะตัดสินใจแบบนี้ปุ๊บนะทีเนี้ย เราก็มาลองคิดกันดูว่าเฮ้ยแล้วมันมีธุรกิจอะไรบ้าง ที่แบบว่ามันสามารถแบบตอบโจทย์เรื่องนี้ <laughs> ทำไมผู้ชายหน้าตาดีเดินผ่านเนี่ย <laughs> ดูสิดูสิสวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้โห คนนี้เก่งมากนะคนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ระวังดีๆนะคนเนี้ย
หัวจันบัณฑิตแวะมาทักทาย เนี่ย พอเวลาที่คุณอ่ะหลังจากอย่างคือหลังจากนั้นนะครูหนิงนะก็มา คุยกันกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจอะไรบ้าง ที่มันแบบว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นี้อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาเจอธุรกิจที่เป็นธุรกิจแบบ ให้ความรู้เพื่อนของคุณหนิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมาทำธุรกิจที่แบบให้ความรู้ทางออนไลน์ คือเขาเป็นคนมีของเขาเป็นคนแบบว่าคือทำธุรกิจเก่ง แล้วเขาเป็นคนที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ มีความรู้ของเรื่องของการแบบ ทำคลิปวิดีโอยังไงให้ไวรัลอย่างเงี้ยพอหลังจากที่เขาแบบเฮ้ยมาจับธุรกิจนี้ดีกว่า เป็นธุรกิจแบบให้ความรู้ทางออนไลน์นะแล้วเขาก็มาเปิดคอร์สสอนเนี่ยเชื่อไหมว่าเพียงแค่ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเองนะแค่แบบระยะเวลาไม่ถึงปีเนี่ยคือ ธุรกิจของเขานะคือจากแบบที่แบบเจ๊งๆเนี่ยคือกลายเป็นแบบว่ามีรายได้มาเนี่ยนะคือเป็นแบบหลายสิบล้านบาท ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่นานนะก็คือขึ้นมาเป็นระดับแบบ หลายสิบล้านหรือเป็น100 ล้านได้เลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยถึงได้บอกว่า คุณน่ะจะต้องเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่บางคนน่ะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะทำร้านกาแฟอยากจะทำร้านอาหารหรือคุณอยากจะมีหน้าร้านก็อันนั้นมันก็เป็นความฝันของคุณใช่ป่ะมันก็เป็น passion ของคุณอะไรเงี้ยคุณก็สามารถทำได้ แต่ถ้าทำร้านกาแฟอยากจะทำร้านอาหารหรือคุณอยากจะมีหน้าร้านก็อันนั้นมันก็เป็นความฝันของคุณใช่ป่ะมันก็เป็น passion ของคุณอะไรเงี้ยคุณก็สามารถทำได้ แต่ถ้าตั้งแต่บางคนนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะทำร้านกาแฟได้เนี่ยเป็นยังไง พอไลฟ์สไตล์ของคุณอยากได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะแล้วคุณยึดเอาไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นที่ตั้งปุ๊บแล้วเรามาดูกันว่าเอ้ยเนี่ยมันมีหลากหลายธุรกิจมาก ครูหนิงนะมีเปิดคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าContent Millionaire สร้างรายได้ทางใหม่ไม่ต้องออกกล้องให้ทุกคนเนี่ยเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยข้างในตัวเองมีเนี่ยออกมาหาเงินล้านเรียกว่าแบบเหมือนเป็นการใช้ความรู้มาสร้างเงินล้านให้เราอะเชื่อไหมว่าในคอร์สนี้เนี่ยมีตั้งหลายคนที่แบบแต่ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานหนักทั้งนั้นเลยนะเคยเป็นนักวิจัยบางคนก็คือเป็นแม่ค้าบางคนก็คือแบบว่าทำราชการหรือบางคนก็คือทำธุรกิจแบบร้านอาหารแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยพอเขามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยยังเรียนไม่ทันจบคอร์สอย่างเงี้ยเขาก็สามารถหาเงินล้านกันได้ละคือเรียกว่า เพราะว่าครูหนิงอาจจะสอนเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบเอาความรู้ในตัวเนี่ยออกมาใช้ในการแบบทำคอนเทนต์คือ Content Millionaire คือใช้ในการแบบทำคอนเทนต์เอามาสร้างเงินล้านเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นตัวอย่างให้ฟังว่า ในคอร์สของครูหนิงเนี่ยก็จะสอนให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะสามารถ ทำคอร์สออนไลน์บางคนอยากทำคอร์สออนไลน์บางคนอยากทำ digital product digital product นี่มีหลากหลายมาก ที่บอกว่าทำให้คุณแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วคุณก็สามารถขายได้เป็นแบบว่าหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าหลายๆคนก็คือสามารถทำได้เป็นหลักล้านนะคะอันเนี้ย แล้วก็กับอีกข้อหนึ่งนะที่แบบว่า สำหรับเจ้าของธุรกิจที่แบบคุณกำลังแบบเหนื่อยเต็มแก่แล้วคุณแบบจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนะอันเนี้ยบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่นะมันเป็นเพราะว่าเราอะ ทำงานโดยที่เราอะแบบเราอะไม่ได้ดูโลกภายในของเราโลกภายในคืออะไรคือเราอะไม่ได้ดูว่าแบบว่าเฮ้ยแบบจริงๆแล้วอะ ตัวเราเนี่ยตอนเนี้ยสมมุติว่าถ้าหลายๆคนนะทำธุรกิจแล้วคุณรู้สึกว่าธุรกิจคุณมีปัญหาอยู่อะจริงๆแล้วอะคือปัญหาพวกเนี้ยมันจะเข้ามาสู่คนที่แบบภายในอะมันรู้สึกแบบเหนื่อยอะมันรู้สึกขาดแคลนมันรู้สึกแบบไม่ไหวอะ เนี่ยพอเวลาที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราอะจะดึงดูดพวกแบบ ความแบบแย่ๆเข้ามาเราจะดึงดูดพวกปัญหาต่างๆเข้ามาเราจะดึงดูดพวกแบบลูกค้าที่อาจจะแบบไม่น่ารักหรือลูกค้าที่แบบไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเข้ามา เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะถ้าหลายๆคนทำธุรกิจอยู่อะครูหนิงบอกได้เลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกภายใน มันเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณแบบเฮ้ยไม่มีลูกค้าเลยหรือว่าเจอแต่ลูกค้าไม่ดีหรือว่าเจอแต่คนแบบโกงเงินอันเนี้ยก่อนที่คุณจะวิ่งหาลูกค้าใหม่ก่อนที่คุณจะไปเรียนยิงแอดโฆษณาหรือว่าก่อนที่คุณจะไปเรียนการตลาดหรือก่อนที่คุณจะแบบหาเซลล์เพิ่มหรือก่อนที่คุณจะไปทำอะไรก็ตามนะให้คุณน่ะ กลับมาดูโลกภายในตัวเองก่อนว่าแสดงว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเราอะข้างในของเราเนี่ยเราอะเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆครั้งอะมันเกิดจากว่าข้างในของเราเนี่ยแหละแบบเหมือนกับเราแบบไม่ไหวแล้วคือลึกๆของเราแบบขาดแคลนลึกๆของเราแบบเบิร์นเอาท์ นะอันเนี้ยมันก็จะทำให้คุณอะดึงดูดแต่สิ่งที่มันแบบทำให้ตัวคุณอะมีปัญหาเข้ามาตลอดเวลาโหวันนี้คนดูเยอะมากสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณวันดีดี วันดีดีคุณตาติ่งคุณมินโหคุณหญิงคุณสุคุณเพนโอ้โหนี่คนเข้ามาดูเยอะมาก อันเนี้ยบอกได้เลยว่าไลฟ์เนี่ยคุณหนิงอยากจะไลฟ์เพื่อให้แบบเจ้าของธุรกิจทุกคนน่ะที่บอกว่าเวลาเราทำธุรกิจแล้วเรารู้สึกเหนื่อยอ่ะอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่า คุณกลับไปย้อนดูได้ว่าเนี่ยคุณต้องเอาไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะแบบมันจะตอบโจทย์เราพอเวลาทุกอย่างมันตอบโจทย์เรานะคุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยคือมันจะไม่รู้สึก burnout อ่ะเพราะว่าคุณจะเป็นคนดีไซน์ ธุรกิจที่คุณอยากได้ออกมาเองอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ก็คือว่า ข้อที่2ก็คือคุณจะต้องจัดการกับโลกภายในตัวเองคือเรียกว่าเวลาที่เราเหนื่อยมากๆนะคือโลกภายในเราเนี่ยแหละที่มีปัญหาตัวเราข้างในเนี่ย ที่มีปัญหาเราต้องจัดการ เราต้องจัดการเรื่องนี้กับตัวเองนะคะ เร็วๆนี้นะคะคุณหนิงมีเปิดคอร์สที่ชื่อว่าเกลียดการขายจนได้100 ล้านโอ้โหคอร์สนี้เนี่ยจริงๆเพิ่งเปิดไปพอเพิ่งเปิดไปเนี่ยโหคนตอบรับดีมากๆเกลียดการขายจนได้100 ล้านอันนี้คือเป็นประสบการณ์ของคุณหนิงเลยว่าตัวคุณหนิงเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบการขายแบบกลัวการขายแบบเกลียดการขายอะแต่ว่าคุณหนิงทำยังไงจนตอนเนี้ยคุณหนิงเป็นเจ้าของธุรกิจนะเราก็มียอดธุรกิจมาเป็น100 ล้านคุณหนิงเป็นเจ้าของ digital agency นะคะก็คือรับทำการตลาดออนไลน์เนี่ยตอนเนี้ยคือคุณหนิงเรียกว่า ในระยะเวลาแค่แบบแป๊บเดียวก็คือสามารถหาเงินมาได้เป็นหลักร้อยล้านนะคอร์สเกลียดการขายจนได้100 ล้านเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นคอร์สเดียวในเมืองไทยที่คุณหนิงสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ความลับในการขายผสมผสานกับการ manifest หลายๆคนรู้จักเรื่องการ manifest ใช่ไหมแต่หลายๆคนน่ะยังไม่เคยเอาการ manifest เนี่ยมาใช้กับธุรกิจแล้วครูหนิงเนี่ยแหละเรียกว่าเป็นคนแรกในเมืองไทยเลยที่ครูหนิงเชี่ยวชาญเรื่องของการแบบ manifest ธุรกิจ manifest ยอดขายให้ธุรกิจของเราเป็นหลักร้อยล้านคือเป็นหลักร้อยล้านมาเนี่ยคุณหนิงก็ใช้เรื่องการ manifest เนี่ยแหละแล้วก็ทำให้แบบว่าเรียกว่าทุกอย่างที่เราอยากได้อะในเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอยากได้ลูกค้าแบบไหนอยากจะได้ยอดขายจำนวนเท่าไหร่หรือว่าอยากจะให้ธุรกิจมันออกมาเป็นยังไงแม้กระทั่งแบบว่ารับสมัครพนักงานอ่ะคุณหนิงยัง manifest เลยคือก่อนจะรับพนักงานอ่ะคุณหนิงยังคิดก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้ลูกน้องแบบไหนวะเราอยากได้ลูกน้องแบบไหนที่แบบว่าพอมาแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหคนนี้เนี่ยแบบ เฮ้ยแบบอย่างใจอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะอยากได้แบบไหนพวกเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการ manifest เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในคอร์สเกลียดการขายจนได้100 ล้านนะ คุณหนิงก็จะสอนทั้งเรื่องของ การ manifest เพื่อให้คุณหาลูกค้าดึงดูดลูกค้าเข้ามาแล้วหลังจากนั้นคุณหนิงก็จะสอนเรื่องของความลับของการขายก็คือทำยังไงให้คุณสามารถ ลูกค้าที่กรูกันเข้ามาเนี่ยแล้วคุณก็สามารถปิดการขายเขาได้ของความลับของการขายก็คือทำยังไงให้คุณสามารถ ลูกค้าที่กรูกันเข้ามาเนี่ยคุณก็สามารถปิดการขายเขาได้ คุณก็จะได้ของความลับของการขาย ก็คือทำยังไงให้คุณเนี่ยสามารถ ลูกค้าที่กรูกันเข้ามาเนี่ย4สัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละครั้งนะ4สัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละครั้งนะเราจะเรียนกันทั้งหมด14สัปดาห์นะเกียรติการจะเรียนกันทั้งหมด14สัปดาห์นะเกียรติการขายจนได้100 ล้าน มีทั้งหมด14บทด้วยกัน แล้วก็ใน14บทเนี่ยก็คือจะมีการบ้านด้วย ก็คือการบ้านเนี่ย จะมีเป็นเหมือนแบบเวิร์กช็อปที่ให้พวกเราเนี่ยทำการบ้าน แล้วก็เอามาส่งครูหนิงในไลน์ได้ครูหนิงก็จะตรวจการบ้าน อันนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ คอร์สเกียรติการขายจนได้100 ล้านนะราคาเต็มอยู่ที่ 30,000 บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ย ครูหนิงมีราคาพิเศษมาให้ ซึ่งบอกได้เลยว่าพิเศษมาก พิเศษที่สุด ตอนนี้ราคาพิเศษเนี่ยนะคะ ซึ่งจะให้แค่3คนเท่านั้นนะ3คนเท่านั้นนะที่ได้ราคาพิเศษมาก ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาท9,900 บาทนี่ถูกมาก พอหมด3คนนี้ครูหนิงก็จะขึ้นเป็น 12,900 บาท เพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วราคาของคอร์สนี้เนี่ย คือ พอคุณเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะ ตอนนี้เพิ่งจะสอนไปแค่แบบ 2-3 บท คนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะ พอเรียนไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็คือแบบเรียกว่าเริ่มปรับ mindset กันละ พอ mindset คุณเริ่มปรับนะ mindset คุณเริ่ม shift นะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนะ มันคนละเรื่องกัน อย่างหลาย ๆ คนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยจะเข้ามาด้วยความแบบเหนื่อยยาก เข้ามาด้วยความแบบลำบากอะ่ะ เข้ามาด้วยความแบบว่าเฮ้ยลูกค้าหายากจังเลยอะไรเงี้ยทำไมหาลูกค้าแล้วแบบไม่มีเลยอะไรเงี้ย แต่พอตอนนี้เพิ่งจะเรียนไปแค่แบบบท2บทนะ คือกลายเป็นแบบเฮ้ยลูกค้าเริ่มหาง่ายขึ้น มีนักเรียนครูหนิงตั้งหลายคนนะที่เขาบอกว่าพอเขามาเรียนกับครูหนิงแล้วอะแล้วเขารู้สึกว่าทำไมเงินมันหาง่ายจัง เนี่ยโอ้โหคำนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเฮ้ยทำไมเงินหาง่ายจัง แล้วทำไมถึงแบบ คือเขาแบบ confirm ได้คำนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเฮ้ยทำไมเงินหาง่ายจัง แล้วทำไมถึงแบบ คือเขาแบบ confirm ได้นะก็คือกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยพอกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะก็ เดี๋ยวทีมงานของครูหนิงจะส่งรายละเอียดให้นะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะแล้วก็คุณอยากจะสร้างแบรนด์มีหลายคนมากตอนนี้ที่แบบติดต่อครูหนิงมาว่าแบบเป็นเจ้าของแบบสกินแคร์หรือว่าอยากจะทำพวกอาหารเสริมหรืออยากทำสกินแคร์หรืออยากทำธุรกิจอะไรก็ตามแล้วคุณอยากจะสร้างแบรนด์คุณอยากจะปรับโมเดลธุรกิจของคุณให้มันแบบก้าวกระโดดอ่ะคือประเด็นสำคัญคือคุณอยากก้าวกระโดดถ้าอยากให้ธุรกิจคุณก้าวกระโดดต้องมาหาครูหนิงนีน่าเท่านั้นอันนี้บอกได้เลยคือเพราะว่าครูหนิงอ่ะจะทำให้ธุรกิจของคุณอ่ะมันไม่ได้โตขึ้นแค่แบบ 5% 10% แต่ครูหนิงอ่ะจะช่วยให้ธุรกิจของคุณนะมันโตขึ้นแบบก้าวกระโดดถ้าใครที่อยากจะได้ อยากให้ธุรกิจคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดนะอันนี้แนะนำให้มา private coaching private coaching เนี่ยนะคะ ครูหนิงจะให้คำปรึกษาคุณเป็นแบบตัวต่อตัวก็คือว่าจะเรียนแบบตัวต่อตัวเลยแล้วก็ เราจะเจอกันทั้งหมดนะ4 เดือน คือเรียกว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เดือน แล้วเราจะเจอกันเดือนละ 1 ครั้ง พอมาเจอกันเสร็จปุ๊บอ่ะก็กลับบ้านไปแล้วก็ทำการบ้าน แล้วก็วางแผนกลยุทธ์ร่วมกันอย่างเงี้ยแล้วก็ถัดเดือนถัดมาก็มาเจอกันอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งเงี้ยเราเจอกันทั้งหมด 4 เดือน ก็คืออยู่ด้วยกัน 4 เดือนอ่ะคุณหนิงก็ให้คำปรึกษาทั้งเรื่องของออนไลน์เรื่องการสร้างแบรนด์หรือว่าเรื่องของแบบ ภายในของตัวคุณก็คือเรื่องของ inner self หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบของ mindset อะไรก็ตาม หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่อง mindset แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบลูกค้าอยากเพิ่มยอดขาย อยากเพิ่มกลุ่มลูกค้า อยากขยายตลาดอย่างเงี้ย อันเนี้ยแนะนำให้มา private coaching นะคะ private coaching ของครูหนิงนะ ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 500,000 บาท อันนี้ private coaching จะราคาสูงนิดนึง เพราะเนื่องจากว่า private coaching อ่ะเป็นอะไรที่แบบ อย่างที่บอกเราอยู่ด้วยกัน 4 เดือนเนาะหนึ่งคือเราอยู่ด้วยกัน 4 เดือน แล้วก็ ครูหนิงก็คือให้คำปรึกษาธุรกิจของคุณเป็นแบบตัวต่อตัวเลย เรียกว่าช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็ช่วยทำยังไงให้ธุรกิจของคุณก้าวกระโดด เวลาธุรกิจก้าวกระโดดนะยังไงยังไงคุณได้เป็นหลักหลายล้านแน่นอน คือเรียกว่ามาเรียนไม่ทันไรอ่ะคือค่าคอร์สหรืออะไรก็คือคืนค่าก็คือคืนไปหมดแล้ว นะคะ ราคาเต็มของ private coaching อาจจะอยู่ที่ 500,000 บาท แต่ตอนเนี้ยครูหนิงยังมีราคาพิเศษให้อีกคนเดียวเท่านั้น คนสุดท้าย เพราะว่าคือตอนนี้คนที่มาลง private coaching กับครูหนิงเยอะมาก คือคิวเยอะมาก ราคาพิเศษคนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 250,000 บาท 250,000 บาทนี่คือมาเรียนแค่แป๊บเดียวนะ คือคุณได้ยอดขายธุรกิจเป็นหลักล้านกลับไปอ่ะ มันใครๆก็คุ้มทั้งนั้น ที่มาเรียนทุกคนนี่คือทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบคุ้มมาก แล้วก็ ทำไมเงินมันหาง่ายจังวะ <laughs> ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยนะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยธุรกิจแบบ โอ้ยล่อแร่มาก รู้สึกเหนื่อยจังเลย รู้สึกไปต่อไม่ถูก รู้สึกแบบเฮ้ยทำไงดีเนี่ย มาปรึกษาครูหนิงนีน่า ถ้าอยากให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดนะ คุณต้องมาหาครูหนิงนีน่าเท่านั้น เนี่ยบอกได้เลย เพราะว่าครูหนิงนะเป็นคนเดียวที่สอนเกี่ยวกับทั้งเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องการสร้างแบรนด์ แล้วก็ เรื่องของการตลาดครูหนิงเคยเป็น brand manager แบบของเนสเล่นะของบริษัทเนสกาแฟของเนสกาแฟเนี่ยแล้วก็เรื่องของการสร้างแบรนด์เรื่องการวางแผนการตลาดทุกอย่างเนี่ยคือแบบ คือครูหนิงเป็นเรื่องที่เชี่ยวชาญมากแล้วก็ชอบมากครูหนิงชอบทำการตลาดมากนะทำการตลาดแล้วก็สร้างแบรนด์แล้วก็เรื่องของ online marketing ครูหนิงเป็นเจ้าของ digital agency เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องออนไลน์เรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วงว่าแบบเวลาที่มา private coaching นะคะก็คือปรึกษาแบบตัวต่อตัวเนี่ยก็คือคุณจะได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญคุณก็จะได้หลักคิด แนวทางในการ manifest คือครูหนิงเป็นคนเดียวเลยอะที่สอนเกี่ยวกับทั้งเรื่องของแบบภายนอกและภายในแบบพร้อม ๆ กัน เพราะว่าครูหนิงใช้กับตัวเองไงเราถึงได้แบบทำธุรกิจขึ้นมาเป็นหลักร้อยล้านได้อะอันเนี้ยเรียกว่าถ้าใครที่อยากจะเติบโตนะ คืออันนี้บอกได้เลยนะ ถ้าใครที่อยากจะเติบโตเป็นหลักร้อยล้าน คุณต้องเรียนรู้เรื่องภายใน เรื่องโลกภายในของเรา ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจเป็นแค่หลักล้านนะหลักล้านหรือหลัก10 ล้านบาทนะ จริงๆไม่ต้องรู้เรื่องโลกภายในก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าอย่างตอนที่ครูหนิงนะทำธุรกิจมานะ ปีแรกครูหนิงทำธุรกิจมาได้ยอดมา6-7 ล้าน ปีที่2ครูหนิงทำมาได้ยอด10กว่าล้าน ปีที่3ได้ยอด20กว่าล้าน อย่างเงี้ย คือบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำธุรกิจมานะ ในหลักแบบ หลักล้านอะหลักล้าน5ล้าน10ล้าน20ล้านนะ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องโลกภายในก็ได้ แต่บอกได้เลยว่าคุณจะเหนื่อย เพราะตอนนั้นครูหนิงเหนื่อยมากเลยอะคือเหนื่อยแล้วก็แบบ แล้วเรา burn out อะคือพอ burn out แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบธุรกิจแม่งแบบ มันทำแล้วมันได้ตังค์แท้แต่ทำแล้วแบบเหนื่อยเหนื่อยชะมัดเลยอะอย่างเงี้ย แต่พอเรามาเรียนรู้เรื่องโลกภายใน เรามาเรียนรู้เรื่องการ manifest นะ แล้วพอครูหนิงนะเป็นคนเดียวที่เอาสองเรื่องเนี้ยมาผสมผสานกัน คือบอกได้เลยโอ้โหแบบตอนนี้แบบเงินนี่หาโคตรง่ายเลย เงินหาง่ายมากลูกค้าหาง่ายมาก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้นะ ก็เข้ามากรูกันเข้ามา ไอสิ่งที่เราไม่ชอบนะ หายไปหมด เนี่ย ใครที่อยากจะรู้เรื่องพวกนี้นะคะ คุณต้องปรึกษาครูหนิงนีน่าเท่านั้น นี่ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกแล้วเนี่ย เอาวิวมาให้ดูสวยไหม สวยไหม ถ้าใครที่ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น private coaching นะกับครูหนิงนะ หรือว่าคุณสนใจ คอร์สนะคะ คอร์สออนไลน์ของครูหนิงนะครูหนิงมีหลายคอร์สมาก ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสร้างแบรนด์100 ล้าน แบบไม่ต้องออกกล้อง โอ้โห อันนี้เหมือนกัน เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าแบบการที่เราจะสร้างตัวตนนะเราต้องออกกล้องนะ แต่จริงๆไม่จำเป็น บอกได้เลยว่าไม่จำเป็น พวกแบรนด์ใหญ่ๆนะ ไม่มีใครเขามาแบบมาไลฟ์แบบขายของทั้งวันทั้งคืน คุณเคยเห็นแบบเจ้าของ The Pizza Company มาไลฟ์ขายของไหมล่ะ <laughs> ไม่เคย The Pizza Company นี่เป็นลูกค้าของครูหนิงเอง Burger King Swensen's พวกอย่างเงี้ยก็เป็นลูกค้าของครูหนิงนะ พวกเนี้ยเขาไม่เคยออกมาไลฟ์ขายของครูหนิงเป็นคนช่วยเขาทำการตลาดออนไลน์เนี่ยพวกเนี้ยแบบหลายๆอย่างเนี่ยนะก็คือแบบทั้งแบบขนมกุลิโกะทั้งแบบสบู่แพรลอตโอ้ยพวกเนี้ยคือส่วนใหญ่เป็นลูกค้าของครูหนิงทั้งนั้น นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะก็ ติดต่อมาได้ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือเป็น private coaching นะคะ โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากดูสิ สวยมากเลย โอเค ถ้างั้นวันนี้ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมานะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย